ว่าจะรักกัน
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
ไม่กี่วัน
กินจริงเหรอ
เธอกลับมาแปรผัน
นี่กินคนเดียวไหมเนี่ย
แค้นเท่าไร
เห็นแล้ว
หนาวว่ะ
ไม่มึงมาอยู่นี่
เสียสละไว้
เอาพี่
เอาเลยเอาเลย
งั้นผมขอพยัญชนะได้ไหมพี่
ไม่ได้สละพอสละพออย่าเพิ่งไปชนะ
เอาไม่ได้สลับพอ
อะไรไม่ได้
เลย
เออเอ้ยเอ้ย สาวล็อกอยู่ไหน
เฮ้ยถ่ายวิดีโอนั่นเนี่ย
บอกรักไม่ได้มีไว้ข้างมา
ไวข้างมา
ยังเข้าไปอยู่ในน้ำ
ยิ่งกว่าดำน้ำอีก
เข้าไปหน่อยไหมเนี่ย รัก
เพื่อนเลยนะ
ถ้าไม่ไหวก็บอกให้วางมาก็นะ
เพียงใด
บอกวินี่แหละเราเป็นพระ
แต่พูด คุก
ที่ไร คงอยากเข้าไปนะ ข้างในสบายกูคงไม่ออกมา
ได้เขียนกล้ามท้องก่อน
ถ้าข้างในไม่สบาย
ซิกแพคเอาถ่านมาเขียนกล้ามท้องดิ
เลขหกเลขหก
เอาถ่านไหมเอาถ่านไหม
เอาถ่านมา
อะไร ตอนเธอเดินจากไป
เป็น
ของเขา
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตแก้วนี้แค่นั้น ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจ็ด
ก็กินแล้วอ่ะ
เขาให้มือยก
โอ้หมายวันนี้เราต้องดู
เลิกเลิกไปเลยนิดเลิก
เฮ้ยตินใจเย็นน้องพี่เป็นห่วงว่ะ เป็นห่วงพี่หลัง พ่อจะนอนไม่ได้ เพราะมึงอ้วก
ลุกลุกคุย เอ้านี่แอบถ่ายนี่แอบถ่าย แอบถ่ายปะเนี่ย
ปาปาลัชชี่
มึงมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีเพราะว่า
ขี้แล้ว
ปามาแล้วสิ พี่เอา
ปากี้
อย่าเอาลง YouTube นะ เอาโฟร์แชร์พอแล้ว โอ้
โอ้
ย
ย
หนักหน่วง จะพูดมา
โคแชร์นี่คืออะไรวะ
แต่กูได้ไม่ใช่ไทย ไม่
ผมไม่ผมเชื่อว่าต้องมีคนไม่รู้อีกหลายคน
รู้จักแต่โฟ เอ็งเอ็งรู้จักแต่โฟเล็กใช่ไหม
ผมสังเกตเห็นจะทำหน้างงเมื่อติดเล่นโฟนแชร์
มังกล้องมังกล้องพี่จะออกทีวีแล้วนะ เฮ้ยมึงไม่ถ่ายถ่ายแล้ว
ไม่ มีไว้ข้างมาและฉันก็ไม่ยอม
องลงองลงแดงแล้วแดงแล้ว ของเขาแดงแล้ว
รักเธอ
มึงสไตล์พี่เต๋ามาเล่นอีกแล้วมึง ประเทศไทย หมดแก้วที่ไหนหัวใช่ไหม
นะ
ถ้าข้างใน
ข้างใน
สบายกูคงไม่ออกมา
เอาเอา
ได้แต่มอง
ในกรงขัง
แต่ก็เขย่าไม่ได้